จากสักผ้าซ้ำทรงทับบุษมสิเปิดให้ทับบุษมเบ่งอาการของมันมันขึ้นซีซีทับเบีนมันกะสร้างเครื่องสร้างเครื่องปิ้งน้ำปกติตอนนี้มันกะสร้างเครื่องละปิ้งน้ำแล้วปิ้งน้ำข่าวทางละ แล้วก็ต่อใสายหิมห้อยต่อใสายหิมห้อยปกติเบื้องรุ่นมันเป็นยี่ห้อซัมซุงรุ่นมัน W A แปนห้า J ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเอ็ดรุ่นนี้มีเอ็ดนะ พอมันลงมาฮอดสามมันจะขึ้นซ c เลยตอนนี้มันลงมาฮอดสสิบามละมันขึ้นเป็น CC แล้วบานี้ CC รือว่า CC หลังจากมันขึ้น CC แล้วมันจะเทน้ำทันทีเลยเห็นบ่า บดสักขึ้นซีเซแล้วเทน้ำเลยแล้วกอ็อมิเตอร์มาวัดเบิงเซ็นเซอร์มันว่าเซ็นเซอร์มันมีไฟมาเรี่ยงบอกก็ปรากฏว่ามีมาเนาะมีไฟสองจุดสองจุดห้าโวลต์มันมีสามขา วัดใหญ่ใหญ่ขามันมาอีกข้างหนึ่งก็ได้2.5งจโวลต์ขึ้นกันเป็นไฟที่มาจากเมนบอร์ดที่ว่าทรงมาเรียงเซ็นเซอร์วันนี้บิดมาใส่ย,ย่านคอมทีวัดเบิง่งคมทีมันคมทีมันได้สหกสหกจุดสีเค สซฮกสซกจุดสีแปดเคอันนี้แมนเสียบป๊กเสียบป๊กตาไว้มันก็นจะขึ้นคมทีข้างแบบนี้ยังบันได้กดสั่งเห็ดเวียกบันนี้คอยสีกดเปิดกดเปิดต่อมากดสตาร์ท ก็สตาร์ทมันก็สร้างเครื่องสร้างเครื่องแล้วมันก็เทน้ำหลังจากมันเทน้ำแล้วเซนเซอร์มันก็จะความถี่มันจะเปลี่ยนไปคอยก่อสิมาวาดเบิงมอเตอร์มอเตอร์ปล่อยน้ำเข้ากัน วัดเบร์มามันมันมีไฟมาเลี้ยงจากโวลตอนนี้ก็ไฟมันก็มีสองร้อยสิบเจ็ดโวลต์เป็นไฟเอซีอววามอตเตอร์นำเข่าเฮดเวียกปกติวันนี้มาวัดเบิ่งคว้มทีมัน ตอนที่ว่านําเข่าคอมทีมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่เบื้องแล้วบ่มีการเปลี่ยนแปลงเลยยังคือเก่าตอนนี้นั่เขา้าถังลายเติบแล้วตอนนี้กผ่านไปนโดนเติบจนว่าขึ้นซีเซ่แล้วซีเซ่หรือว่าซีซี น้ำกะเทเ่ยหมห้อยมันขึ้นซีเซ่แล้วมันกะเทน้ำค่อยว่าแมนเซ็นเซอร์มันเพแล้วค่อยกระซื้อตัวใหม่มา อาการในนี้มันเกิดจากเซ็นเซอร์เซนเซอร์บุดีเปลี่ยนตัวไม้ใส่ละเสียบสายอันนี้มันเซ็นเซอร์น้ำที่วระตวเก่าก็เปลี่ยนออก วันนี้สิมาวัดเบิ่งใหม่มันกี้นี่วัดเบิ่งราคามันบปเปลี่ยนแปลงเลยอันนี้มันวนไปที่ว่ามาเลี่ยงวัดเบิ่งสองกมก็ได้สองจุดห้าวน วันนี้มาวัดเบิ่งความที่ความที่ของตัวใหม่ได้็6 7 k วันนี้มาเปิดเบิง่งเปิดแล้วก็กดสาก ตอนนี้มันก่อเทน้ำาละวันนี้มาเบิร์มิเตอร์ตอนที่มันเทน้ำสังเกตว่าค่าความถี่ของมันจะลดลงมาลดลงมาเธอละหน่อยเธอหน่อยมีการเปลีป่ยนแปลงอันนี้เป็นเซนเซอร์ที่ว่าดีเซนเซอร์น้นำที่ดีจะต้องมีการเปลีป่ยนแปลง เมื่อน้ำเข้าถังไหลขึ้นไหลขึ้นความทีมันก็จะรุดลงมาเรื่อยๆค่อยๆยับล,ลงมาเรื่อยๆอันนี้มันอันเก่ามันที่ว่าเพละ่ะลังจากนั้นค่อยกา ผ่านให้เวลามันผ่านไปจนฮอดเหลือ18 18นาทีแล้วก็ความที่ของมันก็รุนลงมาเป็นซั 4, ซีซซีเคจากซา6หกเหลือซซีก็ถือว่ามันใช้งานได้ปกติแล้วตอนนี้